สวัสดีตอนเช้าครับ 8 โมงกว่าแล้ว 9 โมงแล้วนะ มัวแต่ทำอย่างอื่น ทำธุระอย่างอื่นเนาะ วันนี้วันหยุดหลานวายุไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ นี่ว่างๆก็มาทำกับดัก ตุ้มปลากด <laughs> ลองทำดูเนาะ ทำเอาไว้ดักปลาแขยงปลากด เนี่ยให้ดูไม้ไผ่ นี่ไม้ไผ่ที่เราตัดไว้ เมตรกว่าครับเนี่ย ประมาณเมตรกว่าเนาะ ความสูงตามระดับน้ำนะครับ FC ทุกคน เราทำตามระดับน้ำเนาะ สีลวดวง เป็นวงใหญ่ๆเนี่ย ห้าห่วง นี่ทำไว้แล้วระดับ เราทำสูงสูงตามระดับน้ำเนาะ ประมาณสูง100กว่าแล้วเนี่ยเนาะ เราไม่ได้วัดขนาดหรอก ทำเพื่อดักคลองหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ดักปลาแขยงปลากดเนาะ เดี๋ยวมาทำกับข้าวครับ วันนี้ได้เมนูเด็ดครับเนี่ย น่องไก่ที่เราเก็บไว้วันนั้นแหละเนี่ย ไก่บ้าน เดี๋ยวทำการสับกันครับ อันนี้ก็แช่ฟิตไว้ ไม่ได้น้ำแข็งละลายแล้วมั้ง ไม่เป็นก้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสับเป็นท่อนๆก่อน กับข้าวเช้า แกงใส่มะละกอเนาะ ใส่มะละกอ ไก่บ้านสองน่อง สองน่อง ทีแรกว่าจะลาบก็ไม่ได้ลาบหรอก แกงกันดีกว่า อุ๊ย เขียงก็ไม่ผ่าน เขียงเนี่ย ถูกแล้วเขียง ชิ้นใหญ่ๆเลย ไปตามครับ นี่มะละกอที่แม่เขาขูดเนาะ มะละกอหนึ่งลูกมันเยอะๆนะเอาแค่นิดหนึ่งพอ ไก่ อันนี้ก็พริก กระเทียมตำใส่เกลือแล้วนั่นใบแมงลักใบมะกรูด เดี๋ยวจะ ใส่มะละกอด้วยครับ ใส่มะละกอไปเลย ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆแบบดั้งเดิม แบบเขียวๆหน่อยเนาะ กินแค่สองคนหลานวายุก็กินหมูปิ้งแล้ว น้องไปทำงาน แค่นี้แหละเนาะ กินมื้อเที่ยงด้วย น้ำน้อยไปมั้ง น้ำจะน้อยไหม พริกไปเลย เดี๋ยวเพิ่มน้ำอีกนิดนึง นี่แหละ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น่องไก่ ไอร้อนขึ้นแล้ว แล้วก็ จะใส่ ไก่ไปเลยเนาะ น่องไก่สองน่องน่องไก่บ้าน ใส่ใบมะกรูด ฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนค่อยปรุง โอ้โห เสร็จแล้วแล้วใส่ น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ ปลาร้า ปลาที่เรากิน น้ำพริกปลาร้าเนี่ย เอาตอนๆมันใส่สองสามตอน โอ้ นี่มะละกอยังไม่เปื่อยเลย ยัง สมบูรณ์อยู่ เปื่อยช้า ปรุงเลย รสดีมัน ตักไม่ได้นะ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย 1 ช้อนชาครึ่ง กะว่าแกงเอาครึ่งหม้อ อาจจะครึ่งหม้อนะ ข้าวคั่ว แกงมะละกอต้องใส่ข้าวคั่ว ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วเนี่ย เนื้อเริ่มขาวแล้ว เอาไว้นานเดี๋ยวแก๊สหมด แกงเตาถ่านมันหอมดี กะถูกว่าถ่านหมดเนาะ ถ่านหมดเตา ผักอีตู่ แมงลัก ปลูกไว้ในสวน เครื่องปรุงเครื่องหอมเราปลูกไว้ กะเพรา แมงลัก ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็โหระพา มะละกอ มีตั้งหลายอย่างครับ เอฟซีทุกคน พูดตั้งหลายอย่าง เดี๋ยวชิมดูก่อน เราตำพริกใส่เกลือนิดนึงเอง แต่ใส่น้ำปลาร้าไปด้วย เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ เนื้อไก่มันสุกแล้ว เนื้อไก่เราสับเป็นชิ้นๆไง มันสุกเร็ว แต่ไก่บ้านมันจะเหนียวกว่าไก่พันธุ์เนาะ เข้มข้น ใส่เกลือนิดนึงเนาะ รอให้ข้าวคั่วมันสุกก่อนเนาะ ข้าวคั่วมันเปื่อยเนาะ แค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวเอาออกไม่ได้ แกงแบบนี้เราไม่ได้ใส่ความเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าเราใส่ผัก ใส่ผักแบบเนี้ย มะละกอแบบเนี้ย ใส่ผักทุกชนิดแหละ เราไม่ได้ใส่ความเปรี้ยว ถ้าใส่ไปแล้วมันจะเปรี้ยวมาก สูตรนี้เลย ได้กลิ่นหอมน้ำปลาร้ามาเลย พอดีแล้วพอดีแล้ว ไปรอสักพักหนึ่งครับ ให้ ข้าวคั่วมันเปื่อยแล้วเนาะ แซ่บๆครับผมนะไปกินข้าวครับ กินข้าวไหมยาย ยายหกขา
ใช่ยังไม่ได้ดู
กินน้ำก่อน
ลุง แม่เขาพูดอะไรลุง
เดี๋ยวลุงจะก่อไฟย่าง มันเทศกิน บรรยากาศ หลานวายุไม่กินข้าวเลย กินแต่มาม่า
ไปบ่ไปก็จบ เอาที่เซ็ง
มองบิดมืองัดให้บ่เอา มองงัดโทรศัพท์ ให้ว่าน้ำเก็บ กินข้าวเช้าด้วยกันครับ FC ทุกคน อ้าวลืมยุน้ำพริกปลาร้านู่นน่ะ น้ำพริกปลาร้า ผมให้ลุงหน่อย
น้ำพริกปลาร้า
กินข้าวด้วยกันครับ แกงไก่ใส่มะละกอ
สเบะนะเนี่ย ขอโทษนะ
ฮัลโหล
สเบกลีสเบกูสเบกู เขาเริ่มบนแล้วหนังไก่มันเหนียว
โอ้
อันนี้ก็หกเท่าไหร่นะ65 เหรอ64 65หรอมั้ง เขาคิดว่าตัวเองเป็นสาวไง เขาอยากกินเหมือนเดิมไง ขนาดนี้แล้วเดินไม่ได้แล้ว ร้อน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ ข้าว ทำต้มต่อ ต้มดักมะกด ไก่ก็เป็นน่องไก่แล้วครับน่องไก่ น่องไก่บ้าน แถวบ้านเราเขาแกงใส่ผักกระแยง ผักไก่ตู้แบบนี้แหละ ต้มไก่แบบนี้มันอันนั้นเนาะ ต้มไก่บ้าน แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ไก่มันเหนียวมันเป็นไก่ชน ไก่ตัวผู้มั้ง เยอะ ทำไมต้องเปิดเสียงเพลง
ฮะ
เสียงเพลง ลุงถ่ายคลิปอยู่เปิดเสียงเพลงได้ไง
รอพ่อแม่
แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แกงไก่ใส่มะละกอเนาะ แกงไก่บ้าน แกงน่องไก่บ้านใส่มะละกอ แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆ แบบดั้งเดิมเนาะ แม่เขาเคยทำให้เรากิน เราก็ทำให้เขากินดูบ้าง ในระยะทางที่ขอเดินหกขา ผมไม่สบาย เอาข้าวให้แม่เองเลย ข้าวหมดถ้วยแล้วนะ เป็นเอานี่ ทำไมนิดนึง เอาเยอะๆเลย ราด อร่อย เมนูนี้อร่อย กว่าจะได้กินแต่ละมื้อ แกงไก่ใส่มะละกอ หรือว่าแกงฟักทองเนาะ แกงฟัก แกงบวบ ใส่ไก่ ถ้ามีผักอันนั้นด้วยเนาะ ผักกะออม หรือว่าผักขะแยง ถ้ามีอันนั้นว่าจะเอามาปลูกเนาะ หาผักขะแยงมาปลูกไว้ เอาไว้กิน เอาไว้แกงปลา ข้าวสองถ้วยเลย สวัสดีครับผม แซ่บๆครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าครับ